ดับฝันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใครที่อยากเห็นแอนโทนีย้ายออกจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับทางเฟเนบาเช่ครับล่าสุดครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็บอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับข่าวนี้มันเริ่มจากสื่อในตุรกีครับที่ชื่อว่าโฟโตเมกก็ได้มีการรายงานข่าวครับว่าเฟเนบาเช่ภายใต้การคุมทัพของโชเซ่มูรินโญ่นะครับอดีตกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ได้ติดต่อมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพื่อขอยืมตัวแอนโทนีและก็ถือว่าทั้งสองสโมสรก็ได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คาดการณ์กันว่าจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นในคืนวันพุธนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ออกมาตีข่าวครับบอกว่าข่าวนี้ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดนะครับแอนโทนีจะยังคงอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับสำหรับทางฝั่งของแอนโทนีนะครับปัจจุบันอายุ 24 ปีนะครับย้ายมาอยู่กับแมนยูตั้งแต่ปี 2022 ครับ ในเวลานั้นครับย้ายจากอาแจ็กมาอยู่กับแมนยูค่าตัว 82 ล้านปอนด์ครับนับเป็นนักเตะที่แพงที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของแมน ถือว่าเป็นนักเตะที่แพงที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรองจากปอป็อกบาครับซึ่งแมนยูซื้อป็อกบามาจากยูเว่ 89.3 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแอนโทนีหลังจากย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับณเวลานี้เขาลงเล่นไปแล้ว 83 นัดทุกรายการครับปรากฏว่ายิงประตูได้เพียงแค่ 11 ประตูและทำเพียงแค่ 5 แอสซิสต์เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าแตกต่างอย่างฟ้ากับเหวเลยนะครับเพราะว่าตอนอยู่กับอาแจ็คเล่นไป 82 เกมยิงไป 24 ประตูและก็ทำ 22 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับล่าสุดข่าวดังกล่าวก็ไม่เป็นความจริงครับข่าวแอนโทนีกับเฟเนบาเช่ก็เลิกหวังกันไปได้เลยนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับคาเซมิโร่นะครับก็มีข่าวเหมือนกันครับว่าจะย้ายไปอยู่กับทางกาลาตาซารายครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเดลี่เมลก็ออกมาตีข่าวครับว่าคาเซมิโร่ครับเขาขอมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเลยครับถึงแม้ว่าจะมีการย้ายเข้ามาของมาเนลอูกาเต้ก็ตามโดยในรายงานข่าวนะครับก็บอกว่าคาเซมิโร่ก็พร้อมที่สู้ต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและในเวลานี้ครับคาเซมิโร่ก็เป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของแมนยูด้วยโดยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทางกาลาตาซารายนะครับมี deadline จนถึงวันศุกร์หน้าครับเพราะวันศุกร์หน้าครับวันที่ 13 กันยายนลีกของตุรกีก็จะปิดตลาดซื้อขายครับนอกจากนี้นะครับด้วยจำนวนค่าเหนื่อยครับ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทางกาลาตาซารายสู้ไม่ไหวนะครับในราคานี้ก็ถือว่ามีโอกาสสูงมากที่คาเซมิโร่จะยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแหละครับและนี่ครับก็คือข่าว 2 ดีลล่าสุดที่จะมีการย้ายออกไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับข่าวแอนโทนีกับเฟเนบาเช่ถือว่าไม่มีความจริงแต่อย่างใด ส่วนข่าวของคาเซมิโร่กับกาลาตาซารายเจ้าตัวก็น่าจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแล้วครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ2ตัวนี้ยังอยากจะเก็บใครไว้ไหมยังอยากจะเก็บแอนโทนีหรือยังอยากจะเก็บทางคาเซมิโร่เอาไว้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับแมนยูควรปล่อย2ดีลนี้ออกไปจากทีมหรือเปล่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ